อย่างที่รู้กันว่าอีกไม่นาน Land Cruiser Prado จะทำการ model change แต่ก่อนหน้านั้นเราก็มาดูเวอร์ชันหรูในชื่อ Lexus GX กันว่าเขาปรับตรงไหนบ้าง บอกเลยนะครับว่า character นั้นจะไม่หรูเหมือนกับที่ผ่านมาแน่นอน เปิดงานดีไซน์มาปุ๊บ เชื่อว่าทุกคนอาจจะถามว่ามันคือ Land Cruiser Prado จริงหรือเปล่าเนี่ย มันคือ Lexus GX แบบที่ผ่านมาหรือเปล่า เพราะว่ามันดูแข็งทื่อและเหลี่ยมราวกับว่ามันเป็นแบบ Mercedes-Benz G-Class ยังไงไม่รู้ ต้องบอกเลยว่า Lexus วันนี้ก็เปลี่ยน character ชนิดที่ว่าความหรูที่ผ่านมาหายเกลี้ยงเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่มาเป็นแบบทรงไนกี้เช่นเคย เพียงแต่ว่าก็จะมาพบกับ LED ประมาณ 3-4 ดวง และก็จะมีไฟด้านล่างสำหรับส่องมุมถนนมาให้ เช่นเดียวกับกระจังหน้าเองก็จะมาพร้อมกับแบบ spin grille ก็จะเป็นแบบนาฬิกาทราย แต่งวดนี้เป็นแบบนาฬิกาทรายสรูปครับ ก็คือว่ามาแบบเส้นแนวนอน 5 เส้น ส่วนกันชนด้านล่างนั้น ก็จะมาพร้อมกับการตกแต่งที่คล้ายกับตัวกันกระแทกเครื่องยนต์ยังไงไม่รู้ ส่วนไฟตัดหมอกหน้าบอกเลยว่ามีแน่นอนครับ แต่ว่ากรอบนั้นมันจะทึบจนดูเหมือนไม่มียังไงไม่รู้ ส่วนด้านข้างนะครับบอกเลยว่าเส้นสายตัวถังนั้นก็จะดูแข็งแกร่งกว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นแนวกระจกที่อาจจะมีการตวัดตรงบริเวณประตูหลัง แนวแนวเดียวกับ Fortuner โฉมปัจจุบันที่เราคุ้นเคยกัน เพราะกับกระจกมองข้างก็จะมาแบบทรงเหลี่ยมทื่อ และมือเปิดประตู แม้ว่าจะเป็นแบบดึง แต่ว่ายังคงเอกลักษณ์ e-latch เหมือนเดิม มันก็คือกลอนไฟฟ้าที่มือเปิดประตูไม่ขยับไปไหนเลยนะ เพราะว่าเราใช้วิธีกดปุ่มมันก็เข้าไปในรถแทน เพราะกระโปรงล้อที่จะมาเป็นแบบทรงเหลี่ยมสันเช่นเดียวกับบันไดข้างอีกด้วย สำหรับด้านหลังนั้นต่อให้ดูเหลี่ยมทื่อขนาดไหน เอกลักษณ์ Lexus ก็ไม่หายไปครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรที่เป็น LEXUS พร้อมกับไฟท้าย LED ที่จะมาเป็นแบบก้อนเหลี่ยมๆแต่จะมีเส้น LED ที่ลากเป็นเส้นเดียว ส่วนกระจกหลังหลายคนงงว่าทำไมมันดูใหญ่เวอร์ขนาดนี้ เอาความจริงนะ รุ่นนี้สามารถเปิดกระจกหลังได้อีกต่างหากก็อารมณ์ประมาณนิสสันเซเรนาหรือถ้าให้ย้อนให้เห็นภาพนะ Ford Escape กับ Mazda 3B รุ่นแรก ซึ่งก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าไม่จำเป็นต้องเปิดฝาท้ายทั้งรุ่น แค่เปิดกระจกก็สามารถไปเอาของข้างในแล้ว ถือว่าได้ฟังก์ชันอเนกประสงค์ไปอีก 1 EA พร้อมกับกันชนหลังที่จะมาแนวสไตล์ลุยมากกว่าเดิม โดยจะมีแถบสะท้อนแสงขนาบข้างซ้ายขวามาให้อีกเหมือนกัน ทั้งนี้ Lexus ก็จะเปิดรุ่นย่อยใหม่อย่างรุ่น Overtrail ซึ่งจะเน้นลุยอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งสีดำรอบคัน ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่ากระจังหน้ากระจกมองข้างมือเปิดประตู บนหลังคาแล้วก็ราวยึดสัมภาระที่จะมาเป็นแบบยกจากตัวถังนั้น สีดำหมดเลยรวมถึงชายล่างแล้วก็บันไดข้างอีกด้วย ส่วนไฟหน้านั้นสังเกตดีๆจะพบว่ามันไม่มีไฟด้านล่างมาให้แสดงว่าออปชันนั้นอาจจะน้อยกว่าตัวท็อปสุดก็เป็นได้ ขณะเดียวกันด้านหลังเองก็จะมาพร้อมกับกันชนหลังที่จะมีการตกแต่งสีเงินเล็กน้อยตรงที่ว่าก็จะมีแซมซ้ายขวามาให้ นอกนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมทุกประการ ส่วนบนหลังคาถ้าเกิดใครอยากได้ออปชั่นแบบพอเพียง ก็จะมาพร้อมกับหลังคาที่จะมีการแบ่งลอนเป็น2ส่วน แต่ถ้าเกิดว่าเงินหนาขึ้นมาหน่อยก็จะได้ moonroof เป็นแบบตอนเดียว สามารถเปิดกระจกได้ แต่ถ้าเกิดเงินหนาสุดๆ ก็จะได้รับ moonroof เป็นแบบ panoramic ที่ไม่สามารถเปิดกระจกได้นะ แต่ได้สร้างบรรยากาศกันเต็มเป่า ส่วนของล้ออัลลอยนั้นบอกเลยว่ามีให้เลือกถึง 3 ขนาดด้วยกัน เริ่มจากตัวลุยสุดนะครับ กับได้ล้อที่เล็กสุดถึง 18 นิ้ว ก็จะมาแบบ 6 ก้านเลย เท่าที่ถามมานะครับว่าทำไมถึงล้อเล็กขนาดนั้น เพราะว่าสายลุยนั้นเขาจะชอบยางแก้มหนาๆล้อเล็กๆนะครับ เวลาลุยก็จะได้นุ่มนวลและก็สะดวกสบายขึ้น ถ้าเกิดว่าแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมีล้ออัลลอย 20 นิ้วมา ซึ่งจะมาเป็นแบบ 6 ก้าน คล้ายๆกับกลีบดอกไม้ แต่บอกเลยว่าดูพรีเมียมมาก ซึ่งจะเลือกทั้งแบบสี two-tone หรือว่าก็จะเป็นสีเข้ม ซึ่งจะทำให้รถนั้นดูดุดันขึ้น ปิดท้ายด้วยล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้ว ก็จะมาเป็นแบบ 12 ก้านที่บอกกันเลยว่าพรีเมียมสุดๆเลย มิติตัวถังนะครับก็จะมีความยาวเพิ่มขึ้นอีก 71 มิลเป็น 4,950 มิลลิเมตร ความกว้างเพิ่มขึ้นอีก 95 มิลเป็น 1,980 มิลลิเมตร ความสูงเพิ่มขึ้นอีก 20 มิลเป็น 1,865 มิลลิเมตร ส่วนฐานล้อนั้นยาวขึ้นอีก 61 มิลเป็น 2,850 มิลลิเมตร เห็นได้ว่าอนาคต Prado ใหม่ฐานล้อจะยาวประมาณนี้แน่นอน สำหรับสีตัวรถนะครับแน่นอนว่าก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายสีนะครับเริ่มจากสีขาว Sonic Quartz ก็จะเป็นสีขาวคู่บุญของ Lexus เลย ส่วนสีดำนะครับก็จะดูเงาแวบเพราะว่าใช้ชื่อว่า Graphite Black Glass Flake ที่จะพ่นในต่างๆที่ดูซับซ้อนขึ้น ส่วนสีเทานะครับก็จะมีชื่อว่า Titanium Carbide Grey จริงๆแล้วก็จะมีแบบหลังคาดำนะ แต่ในเว็บนะครับก็จะมีเฉดหนึ่งที่ใกล้เคียงกันนั่นก็คือ Sonic Titanium นะครับก็คือเทาที่มันเหลือบน้ำตาลหน่อย ส่วนสีนี้นะครับบอกเลยว่าในมือหนึ่งนั้นอาจจะหายากไปสักหน่อยสำหรับสีทอง Moon Desert ก็จะเน้นความเป็นทะเลทรายตามชื่อของมันเลย ส่วนสีเขียวนะครับก็มีเช่นกันชื่อว่า Terrain Khaki Mica ก็จะมาเป็นแบบเขียวสายลุย แล้วก็จะมีสีน้ำเงิน Deep Blue Mica มาให้อีกเช่นกัน ก็ถือว่า ทั้ง7สีนั้นก็จะเหมาะกับสายลุยจริงๆสำหรับการตกแต่งนะครับต้องบอกก่อนว่าต่อให้ดูดุดันไม่เกรงใจใครขนาดไหน แต่ยังคงคอนเซ็ปต์ทาซูน่าเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งแล้วก็ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนั้นที่จะมาในลักษณะแบบเดียวกันเป๊ะ โทนสีที่ใช้นะครับก็จะมีเฉพาะสีดำเท่านั้น แต่ก็มีการตัดกับสีเงินเพื่อให้ดูน่าใช้งานมากขึ้น ชุดเครื่องเสียงก็จะมาพร้อมกับจอขนาด 14 นิ้ว ที่จะมีการแบ่งโซนอย่างชัดเจนก็คือว่าโซนที่เป็นปุ่มหมุนนะครับก็จะเป็นเฉพาะแอร์เท่านั้น ส่วนด้านบนเองก็จะมาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator ชุดเครื่องเสียงที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง Mark Levinson ถึง 21 ตัว ถ้าใครงบไม่ถึงก็จะมีลำโพงแบบพรีเมียม 10 ตัวให้เลือกอีกเช่นกัน ส่วนระบบปรับอากาศแม้ว่าจะเป็นแบบ Air Auto แบบแยกฝั่งก็จะมีระบบกรองอากาศมาให้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบ Nano E หรือว่าเป็นแบบธรรมดานะสำหรับตัวมาตรวัดนะครับก็จะมาพร้อมกับจอขนาด 12.3 นิ้ว เช่นเดียวกับ Corolla Altis รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆ และ Toyota รุ่นใหม่หลายรุ่น แต่กราฟิกนะครับยังไงก็ต้องเป็นแบบ Lexus Style ต้องหรูกว่าใครเพื่อน ส่วนพวงมาลัยนะครับทรงใหม่เลยก็คือ Lexus Style จะมาพร้อมกับการตกแต่งที่สีดำตัดสีเงินเพื่อให้ดูลงตัวขึ้น ปุ่มซ้ายเป็นเครื่องเสียงและโทรศัพท์ ปุ่มขวาเป็นจอแสดงผลการขับขี่และ Cruise Control ส่วน Paddle Shift นั้นก็จะติดตั้งมาให้อีกเช่นกัน และแน่นอนว่าก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับสายตาสำหรับ Toyota Teammate ก็ไม่พลาดครับมีแน่นอน นอกจากนี้นะครับคอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับที่ชาร์จเป็นแบบ USB เป็นแบบ Type C พร้อมปลั๊กไฟ 12 โวลต์ที่มีปลั๊กเสียบ และฝาปิดมาให้เป็นอย่างดี ที่วางแก้วก็จะมาเป็นแบบหลุม ซึ่งสามารถวางแก้วได้ตามใจชอบ และที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายไม่พลาดครับต้องมีให้ ส่วนคันเกียร์อย่างที่บอกไปว่าคอนเซปต์เน้นลุยใช่ไหมเกียร์ไฟฟ้าไม่จำเป็นครับ ก็จะมาเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบรางตรง ซึ่งหายากนะครับสำหรับ Lexus ยุคใหม่ๆที่จะมาเป็นแบบนี้ และสวิตช์การขับขี่นั้นบอกเลยว่าเพียบ ค่อยมาไล่กันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเยอะมากตั้งแต่ระบบช่วยเหลือการขับขี่ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่หลายฟังก์ชันเหลือเกิน พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและปุ่มออโต้โฮอีกด้วย ส่วนที่พักแขนไม่ต้องห่วงครับ มาพร้อมกับขนาดใหญ่อีกเหมือนกัน กระจกมองหลังแน่นอนก็จะมาเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ และด้านซ้ายขวาก็จะมีมือเปิดประตูที่จะตกแต่งด้วยสีเงินวาว และแผงประตูที่จะดูใช้งานง่ายขึ้น ซึ่งพราโดนั้นอาจจะได้ใช้แผงนี้ก็เป็นได้ สำหรับตัวเบาะนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งแบบ 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่ง ซึ่งจะมีความต่างกันที่เบาะแถว3แค่นั้นเลย แต่สีตัวเบาะนั้นบอกเลยว่า ถ้าเป็นรุ่นปกตินั้นก็จะมีให้เลือกทั้งสีน้ำตาลกับตัดสีดำที่ดูหรูหรา แล้วก็จะมีสีเทาที่ลดความหรูหราลงมาหน่อยกับสีดำล้วนที่ดูดุดัน แต่ถ้าเป็นแบบเวอร์ชัน Overtrail ที่จะเน้นความบึกบึนนั้นก็จะมีทั้งสีดำที่จะมีการเปลี่ยนลายเบาะอีกเล็กน้อย และดูมีมัดกล้ามมากขึ้น พร้อมกับเบาะสีเหลืองเบจที่จะทำให้ตัวรถนั้นดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้น มาไล่ฟังก์ชันกันเลย เบาะคู่หน้านั้นแน่นอนว่าก็สามารถปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมกับดันหลัง น่าจะประมาณ 10 ทิศทางรวมกัน พร้อมกับสามารถปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้อีกด้วย และฝั่งคนขับแน่นอนว่าก็ต้องตั้งหน่วยความจำได้ถึง 2 ตำแหน่ง ส่วนเบาะแถวที่ 2 นั้นก็จะสามารถปรับพับในอัตราส่วน 60-40 พนักพิงศีรษะครบ 3 ตำแหน่ง มีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว รวมถึงม่านบังแดดบริเวณประตูข้าง ยังไม่พอนะครับ ตัวช่องแอร์เองก็จะมีให้เช่นกันสำหรับใครที่ขี้ร้อน แต่ถ้าเกิดอยากได้เกรดที่มันหรูขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบแอร์ออโต้แบบแยกฝั่งซึ่งบนหลังคาหน้าครับ ก็จะมาพร้อมกับช่องแอร์ที่จะเหมือนกับมินิแวนหรูๆซึ่งจะขนาบข้างกับหลังคา และแน่นอนว่าไม่ว่าจะซื้อแบบไหน USB ก็จะมาเป็นแบบ Type C 2 ตำแหน่งให้เหมือนกันหมด ส่วนเบาะแถว 3 นั้นก็จะมีขนาดใหญ่โตมากพร้อมกับช่องเก็บของบางส่วน และสามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้าอีกต่างหาก อีกทั้งก็จะมีช่องเก็บของและช่องชาร์จโทรศัพท์มาให้พร้อมเลย ส่วนเรื่องปลั๊กไฟขนาด 1,200 โวลต์ก็ถือว่าความอเนกประสงค์นั้นไม่หายไปไหน ส่วนระบบความปลอดภัย Lexus ก็จะติดตั้ง Lexus Safety System Plus 3.0 AKA Toyota Safety Sense 3.0 ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง ก็แน่นอนครับ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ทำงานทุกย่านความเร็ว ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยเบี่ยงพวงมาลัยและล็อกรถเข้าเลนกลาง อีกทั้งก็ยังมีระบบป้องกันการชนเมื่อเจอสิ่งกีดขวางมาให้พร้อมเลย และถ้าดูเซ็นเซอร์ปุ๊บจะพบว่าก็จะมาพร้อมกับ Toyota Teammate ที่จะช่วยการขับขี่บนไฮเวย์ได้ดีขึ้น แน่นอนว่าระบบถอยจอดอาจจะมีด้วยเช่นกัน ส่วนกล้องมองภาพรอบทิศทางแน่นอนว่าก็ใช้ในเชิงออฟโรดอีกด้วยก็คือว่าจะคอยมองในมุมที่รถนั้นสามารถมองเห็นได้แต่เรานั้นมองไม่เห็น แน่นอนว่าโครงสร้างตัวถังนั้นก็ต้องรองรับให้มันดูแกร่งขึ้นอีกเช่นกันสำหรับขุมพลังนะครับต้องบอกกันก่อนว่ามีเรื่องน่าสังเกตนิดนึงตรงที่ถ้าเป็นเวอร์ชันอเมริกานะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องเบนซินเทอร์โบคู่ 3.4 ลิตร V6 กำลังอยู่ที่ 349 แรงม้าแรงบิด 650 นิวตันเมตร ข้อน่าสงสัยก็คือว่าในประมาณยุค 90 นะครับก็จะมีเครื่องยนต์ 3.4 ลิตร V6 เหมือนกัน แต่แรงม้านั้นน้อยกว่านี้มาก เพราะว่าเทคโนโลยียังเป็นยุค 90 อยู่ แรงม้าก็ 180 ตัวครับ น้อยกว่าเครื่อง 2.0 Dynamic Force สมัยนี้อีก แต่ถ้าเป็นทั่วโลกไม่ต้องห่วงครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.5 ลิตร V6 Turbo คู่เหมือนกัน เป็น Dynamic Force เหมือนกันทั้งคู่นะ ยกมาจาก Land Cruiser Prado เลยกำลังจะอยู่ที่ 415 แรงม้าแรงบิด 650 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกัน เรียกได้เลยว่าพอขยับเครื่องอีกนิดนึง แรงม้าเพิ่มขึ้นมาน่าจะเยอะพอสมควร กับอีกเครื่องยนต์หนึ่งนะครับก็จะเป็น 2.4 ลิตรเทอร์โบคู่ เหมือนกับตระกูล D segment ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพวก Highlander แล้วก็ว่าที่ Camry ใหม่ในอนาคตกำลังจะอยู่ที่ 265 แรงม้า แรงบิด 422 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้น ต้องบอกกันก่อนว่า อันเนี้ยก็คือแรงม้าแรงบิดจากพวก Grand Highlander นะ ซึ่งของจริงจะเป็นยังไงเราต้องมาว่ากันในภายหลังครับ ส่วนฟังก์ชันการขับขี่นั้นแทบจะยกจากรุ่นพี่อย่างพวก Land Cruiser 300 มาเลยไม่ว่าจะเป็น MTS หรือที่เรียกกันว่า Multi Terrain Select นะครับ ก็จะเลือกได้ทั้งโหมดอัตโนมัติก็คือเลือกได้ตามใจชอบ โหมดหินโหมดโคลนโหมดอะไรก็จะควบคุมผ่านปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ ยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีระบบ Cloud Control ก็คือ Cruise Control ในรูปแบบของเส้นทางลุย และติดตั้งโช้คอัพไฟฟ้า eKDSS ซึ่งจะทำให้การขับขี่บนทางลุยนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้น เพราะว่าก็จะมีการแปรผันตามสภาพถนนนั่นเอง ยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ที่จะมีสวิตช์ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็คือพวก H4L4 ก็จะเหมือนกับพวกรถกระบะทั้งหลายแหละเพียงแต่ว่าก็จะมาเป็นแบบสวิตช์เลื่อนแล้วก็มีเฟืองท้ายจาก Torsen มาให้อีกด้วย ก็คือเฟืองท้ายแบบ Fortuner รุ่นแรกนั่นแหละเพียงแต่ว่าก็จะทำให้เกรดที่มันดูไฮโซยิ่งขึ้น โหมดการขับขี่ที่จะมีทั้ง Eco Normal Sport ตามสูตร และดูเหมือนว่าบางรุ่นนั้นอาจจะมีโหมด custom สามารถกำหนดได้ตามใจชอบอีกด้วย หรืออาจจะมีโหมด Sport S หรือ Sport S Plus แบบตัว GR Sport กับตัว ZX ของ Land Cruiser 300 ก็เป็นได้ พื้นฐานตัวรถยังคงเป็นแบบ GAK มันก็คือ TNGA ในเวอร์ชันของเฟรมที่เราคุ้นเคยกันดีในพวก Tacoma Tundra Sequoia ซึ่งจะเป็นรถฝั่งอเมริกาทั้งนั้น ซึ่งบ้านเรานั้นอาจจะได้พบกันใน Hilux โฉมต่อไป ยังไม่พอครับ ช่วงล่างด้านหน้าก็จะมาเป็นแบบอิสระ Double Wishbone ด้านหลังก็จะเป็นแบบ Multi-Link แถมยังมีระบบ AVS สามารถแปรผันตามถนนได้ก็ถือว่า ทั้งทางลุยทางเรียบนั้นทางรุ่นนี้เอาอยู่หมด รวมถึงดิสเบรก4ล้อและพวงมาลัย power ไฟฟ้าก็จะติดตั้งมาให้ที่การขับขี่นั้นให้เหนือกว่า Prado ซึ่งไม่แน่ใจว่า Prado จะขับดีไหมเพราะยังไม่ออกนะ แต่ถ้าตามทีม Lexus นั้นเขาจะปรับจูนให้ดีกว่าอยู่แล้วล่ะ สำหรับ Lexus GX นั้นจะเริ่มทำตลาดในช่วงปลายปี 2023 และต้องบอกกันก่อนว่ายังมาไม่ครบนะครับ เพราะว่าอาจจะมีตัวเลือกใหม่ๆในภายหลังก็เป็นได้ ทั้งนี้นะครับ แม้ว่าในบ้านเรานั้นอาจจะไม่ได้มาอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า SUV ไซส์ใหญ่ๆ แบบนั้นก็อาจจะไม่ค่อยเอาเข้ามาขายนะ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ออปชั่นดีไซน์แล้วก็รายละเอียดบางอย่างนั้นอาจจะมาโผล่ใน Prado บ้านเราที่ผู้นำเข้าอิสระนั้นเขายังนำเข้ามาขายกันอยู่เรื่อยๆ และถึงเวลานั้นนะครับ ต้องมารอลุ้นกันว่ามันจะมาในรูปแบบไหน ซึ่งต้องมาติดตามกันในภายหลังกันนะครับ